แทค ภรัณยู กราบหลวงปู่ดุสิตเจิมโฉนดที่ดินให้ขายได้เลขล้วงไหหลังเจิมมือ แทค ภรัณยูนักแสดงหนุ่มอารมณ์ดีผู้เป็นที่รักของแฟนๆได้ทำการเดินทางไปกราบหลวงปู่ดุสิตวัดไผ่แขกอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเพื่อขอพรและเจิมโฉนดที่ดินโดยหวังให้การขายที่ดินราบรื่นและประสบความสำเร็จ การขอพรและเจิมโฉนด แท็กได้นำโฉนดที่ดินมาให้หลวงปู่ดุสิตเจิมโดยมีความเชื่อว่าการเจิมโฉนดจะช่วยเสริมสิริมงคลและนำพาความสำเร็จมาสู่การขายที่ดินนอกจากนี้ยังมีการเปิดเผยว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อของแท็กได้นำโฉนดมาทำพิธีกับหลวงปู่ดุสิตแล้วและได้รับผลสำเร็จทำให้แท็กตัดสินใจนำโฉนดมาให้หลวงปู่ดุสิตเจิมอีกครั้งด้วยความศรัทธา เลขเด็ดจากไหหลังจากการเจิมโฉนดแท็กยังได้ล้วงไหลเลขเด็ดมาฝากแฟนคลับโดยเลขสามตัวที่จับได้คือหกถึงสามถึงสี่สำหรับงวดวันที่หนึ่งกันยายนนี้ทำให้บรรดาคอหวยต่างพากันแห่ไปหาซื้อลอตเตอรี่เลขดังกล่าวกันอย่างคึกคัก มุมมองของชาวเน็ต หลังจากภาพของแท็กที่ไปกราบหลวงปู่ดุสิตถูกเผยแพร่ไปบนโลกออนไลน์ชาวเน็ตต่างแสดงความเห็นกันอย่างหลากหลายบางส่วนแสดงความเห็นเชิงสนับสนุนและให้กำลังใจแท็กในการขายที่ดินขณะที่บางส่วนแสดงความเห็นเชิงวิพากษ์วิจารณ์โดยมองว่าการไปกราบหลวงปู่ดุสิตและเจิมโฉนดเป็นการกระทำที่งมงายและไม่สมเหตุสมผล สรุป การเดินทางไปกราบหลวงปู่ดุสิตของแทค ภรัณยูถือเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อและศรัทธาของคนในสังคมรวมถึงความนิยมในเรื่องของเลขเด็ดและการเสี่ยงโชคอย่างไรก็ตามการจะเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องของการเจิมโฉนดและเลขเด็ดนั้นขึ้นอยู่กับความเชื่อส่วนบุคคล